การเข้าสุนัตก็ต้องมีอ่า โต๊ะ โต๊ะโต๊ะมุเดมามา มาอ่านคาถามาอ่านคาถาก่อนเพื่อเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนับถือว่าต้องมีโต๊ะมุเดเพราะว่าเวลาตัดอวัยวะเพศแล้วจะทำให้อวัยวะเพศนั้นไม่เสื่อม มีมี ไม่เสื่อมนะครับก็เป็น ความเชื่อของคนสมัยก่อนนะครับก็จะมีการ อ่านคาถา อ่านคาถา ตอนนี้กี่เราเจ้าบากี
Ah, orang Jawi tengok kau kelapa lah.
ในการอ่านคาถานะครับบางบาง
จะเราเข้าใจไหม เข้าใจยัง
บางประเภทก็จะมีขนมข้าวของนะครับเช่น
เสร็จแล้ว
วุฒิ ก็จะมี ด้วยในการทำพิธีเชิญครับ
เฮ้ยให้โซฟาเย่
Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim.
นะครับทีนี้ในโต๊ะมุเดก็จะภาวนาก็จะขอให้ผู้ที่ถูกสุนัตก็มีความอันปลอดภัยนะครับซึ่งเวลาเราจะเข้าสุนัตเนี่ยส่วนมากก็จะทำในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเพราะมีอากาศที่เย็นๆจะทำให้ เลือดเนี่ยหยุดง่ายนะครับทีนี้เรามีสองประเภทในการเข้าสุนัตนะครับ ส่วนมุสตากีก็จะรับบทเป็น ผู้เข้าสุนัตของสมัยก่อนนะครับสมัย สมัยท่านนบีนะครับสมัยท่านนบีต้องนับถือหน่อยนะครับนี่ก็สมัยปัจจุบันนะครับซึ่งสมัยปัจจุบันอายุจะประมาณ หกถึงสิบห้า ปีอันนี้ก็ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ยี่สิบ ปีขึ้นไปครับทีนี้เราก็จะเชิญตัวมุตัวมุเดเข้ามาตัดอวัยวะเพศ ครับ ซึ่งสมัยก่อน
Ah. Oh, bukan.
ไม่ต้องอ่านแล้วปสองนะ ไอ้นี่
Aduh, pandai bang kamu dia. Eh, kok lebih kok, kok.
เขาไม่ให้ดูหรอก
อ่ะ อ่ะผู้หญิงไม่ดูผู้หญิงปิดตา
ผู้หญิงปิดตาค่ะ
ผู้หญิงปิดตา นะครับ อ่าทีนี้เราดูไปพลางๆจะอ่าบอกไปพลางๆครับซึ่งสมัยก่อนจะมีการตัดอ่าจะมีการตัดมูจุ้งมูจุ้งเลย อ่าจะมีการตัดไอ้ที่กดดึงนะ มูจุ้ง
Ujung lah.
ทีนี้เราสมมุติว่า จะอันนี้จะบรรยายถึง จะ
Ma.
จะจะบรรยายถึงในสมัยก่อนในสมัยก่อนการตัดต้องมีต้นกล้วยนะครับ หยวดหยวดกล้วยเพื่อที่จะ
เย็น
เอามาตั้งเอามาตั้งแล้วก็เอาเอาอวัยวะเพศเรามาตั้งแล้วก็ดึงดึงดึงนะดึงดึง ดึงแต่ว่าก่อนที่จะทำก่อนที่จะคลิปออกนะต้องทำความสะอาดก่อน
Ah.
ข้างใน
Ah.
นะทำความสะอาดก่อน
Ma ma. Ma.
เราจะดึงนะครับเราจะเราจะดึงมูจุ้งเราจะดึงมูจุ้งนะครับภาษาบ้านๆนะเราจะดึงมูจุ้งแล้วก็เราจะเอาที่หนีบมันหนีบมันหนีบไว้แล้วก็วัดพอประมาณกับหยวดกล้วยแล้วแล้วก็เอามีดแล้วก็ตัดตัดเลยก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับซึ่งยาสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นพวกรากไม้เปลือกเปลือกไม้นะครับแต่ปัจจุบัน มีใช้ยาตำราตำราหลวงนะครับเพื่อว่า หายเร็วแล้วก็ นะครับสมานแผลได้เร็ว ทีนี้เราจะมาดูการ
Aduh.
ข้าวสุนัตหมู่ข้าวสุนัต สมัยก่อนกับสมัยปัจจุบัน
Mampu.
เอาคนแก่ก่อนคนแก่ก่อน คนแก่ก่อน
คนแก่ก่อนนะคนแก่ก่อน
เฮ้ย
Sikit sikit.
Buka sikit. Cuba duk boleh. Ah. Malu.
อ่าทีนี้อ่าต้นบุญจะทำการอ่าตัดตัดจุก
Masuk ya.
ออก
Ah.
การตัดการตัดนะครับ
Aduh. Oh, oh ini dia. แล้วก็ Oma
อมรอุล อมรอุล
Kena bulu banyak ni.
Kawan ni kau.
Oh ni, oh ni hak jamai dulu.
ยังไม่ดูยืดเยอะ
Ah, pareta tak jam ni kok. Pareta banyak ni awak.
Apa?
อะไรอะไร
Ini berat
อ่านี่ก็จะเป็นการฆ่าสุนัขอ่า เด็กอายุ ยี่สิบ ปีไม่ใช่เด็ก
Nyakek kok, nyakek kok.
นะอายุยี่สิบ ปีส่วนมากนะครับอ่าคนที่ มีอายุยี่สิบ
Jalan kok.
ปีนะครับจะตัดแล้วก็สองสามวันเมื่ออวัยวะเพศหายก็ส่วนมากก็จะแต่งงานเลย นะครับ สมัยก่อนถ้าหายแล้วจะแต่งงานเลยนะครับเพราะว่าแน่นอนเมื่อของของเราใหม่ใช่ไหม
อ๋อ
อ่า คือเปลี่ยนไปจากเดิมแน่นอนเราก็ต้องทดลองจะมีการทดลอง
อ่ะ อ่าอะไรไหม
เมื่อมีการทดลองแล้วก็มีการแต่งงานก่อน
อ่า
นะทีนี้เราก็ได้ใช้อย่างเต็มที่นะ
เออใช่อย่างเต็มที่
การการตัด
Rồi jangan bumi.
นี่ดิทีนี้เรามาดูในปัจจุบันเด็กอ่าที่มีอายุ หกถึงสิบห้า ปีจะมีการตัดอ่าทันสมัยหน่อย
Aduh, aduh, baik, baik ngomong.
Kau okey kau kau kau.
Allah.
สมัยปัจจุบันจะมีการฉีดยาชาก่อนนะครับสมัย
Kayak
ปัจจุบันจะมีการ
lem kena rubik awak aku mari dak juga.
ฉีดยาชาสมัยก่อนจะไม่มีการฉีดยาชา
<laughs> Ah, cepat je, cepat je.
Rajin rajin kocok dak ni.
Lagi kocok dah.
แต่นี่เป็นตัวอย่าง
Aduh. Lagi kocok dah. Oh ya.
มีการเย็บครับการเย็บ
Ah. Oh. Dia naik tali buah. Oh, besar weh aku tu. Betul betul betul.
โอ้ บาง
Padik gini ubak dah. Kena biru dah. Kena biru. Padik gini ubak kena biru. Ah. Mek Wirwaya.
Ah,
Mek Wirwaya.
Mek Wirwaya re.
อ่านะครับ
Gida biru lalu.
นี่ก็เป็นการอันเสร็จสมบูรณ์เสร็จสมบูรณ์นะครับ ทั้งผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปี แล้วก็มีอายุ หกถึงสิบห้า ปี ในการเข้าสุนัตนะครับ ทีนี้ประโยชน์ของการเข้าสุนัตก็คือมีหลายหลายหลายข้อนะครับ การเขาบอกว่าการคลิปหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศส่งผลดีต่อการมีประเวณีการร่วมประเวณีทำให้หลุดพ้นจากอันตรายนะครับเอ่อข้อสองก็คือ
นานเลย
การการคลิปหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศทำให้
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ลดอันตรายจากการช่วยตัวเองอ่าก็มีผลนะครับ
Lu aja
ต่อไปข้อสามก็คือการคลิปหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศช่วยเพิ่มระยะเวลาในในการมีเพศสัมพันธ์นานขึ้นอ่า
โอ้โห
นะครับเอ่อคนส่วนใหญ่จึงตัดกัน
ยอด
นะ
Tak.
เอ่อซึ่งการประวัติประวัติความเป็นมาแล้วก็เอ่อ
Sego ni okey. Ya tidak masuk.
Oh.
เอ่อดูเอาเองนะครับ
เลย
Ngelah.
ทีนี้ผมก็
Ha? Ha, ha, cuba kucing, cuba kucing.
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
นะครับซึ่ง
ของของผู้ใหญ่สิบห้านิ้ว
หลังหลังถ้าถ้าผู้ผู้ใหญ่โตในสังคมก็ เมื่อเสร็จการการเข้าสุนัตแล้วก็จะมีการแสดงหนังตะลุงติเกฮุลูบางทีก็จะแห่รถใหญ่โตบรมทุ่มนะครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นช้าง เอ้ปอปอละ
Ah,
ผมก็ขอจบการหวังว่าการแสดงในวันนี้อาจจะส่งผลต่อเพื่อนๆส่งผลต่อเพื่อนๆนะครับ
สังคม
อ่านะครับว่าการมี
กลับบ้านเขย่าหัว
มีการสุนัขยังไงนะครับผมก็ขอจบการ แสดงการพรีเซนต์เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
เฮ้ยเราไปต้อง